สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมที่ดินติดเขานะคะ พิกัดอยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้นะคะติดเขาตรงนี้เรียกว่าเขาขาดนะคะ หรือว่าอยู่หลังวัดเขาทุเรียนนะคะ ตรงนี้เนาะ ขนาดของที่ดินคือ2ไร่54 ตารางวานะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ตารางวาละ 5,000 บาทนะคะ อันนี้ยกแปลงก็คือ 4,270,000 บาทนะคะ ราคานี้นะคะเจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้นะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ ตรงนี้มีไฟฟ้ามีประปาแล้วก็อยู่ใกล้กับคาเฟ่ต่างๆ มากมายเลย เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินค่ะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ตัวที่ดินจะอยู่ด้านซ้ายมือของเหล่งด้านนี้นะคะ ลักษณะรูปแปลงที่ดินจะลักษณะคล้ายๆถุงเงินถุงทองนะคะ ตัวที่ดินหน้ากว้าง 31 เมตรนะคะ ท้ายนะคะ ท้ายกว้าง 49 เมตรนะคะ แนวยาวหรือแนวลึกนะคะ 68 เมตรนะคะ ลักษณะที่ดินก็คือดูจากเสาไฟที่มีรั้วเพื่อนบ้านนะคะ ยิงยาวมาตรงถนนสาธารณะที่เราจอดมานะคะ นี่ แล้วก็โค้งนะคะ โค้งไปตามคันนานะคะ นี่จนถึงทิวไม้ใหญ่ๆอะค่ะ แล้วก็ยิงตรงไปนะคะ ตรงนี้นะคะจะได้เขาชัดๆสวยมากเลยนะคะ เขาตรงนี้สวย แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ นี่มีเพื่อนบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านก็มีเพื่อนบ้านนะคะ มีไฟฟ้ามีประปานะคะ แล้วก็ลงมาจากถนนเส้นตัวเขาขาดนะคะ เข้ามาประมาณสัก 300 เมตรนะคะ ก็ถึงที่ดินของเรานะคะ ที่ดินของเรานะคะ ยังไม่ได้ถมลูกค้าก็มาถมเพิ่มประมาณสัก 30 เซนนะคะ ด้านนี้ถมเพิ่มได้เลย 30 เซน ตรงนี้นะคะ ความสูงจากระดับน้ำทะเล 17 เมตรนะคะ หันหน้าออกถนนสาธารณะด้านนี้จะเป็นทิศใต้นะคะ ปลูกบ้านหันหน้าทิศใต้ก็จะได้รับลมค่อนข้างดีนะคะ อันนี้ไฟฟ้ามีเนาะ ประปามีนะ เพื่อนบ้านก็ สร้างกำลังทยอยสร้างด้านหน้าก็สร้างนะคะ นี่มีเพื่อนบ้าน ด้านหน้ากำลังสร้างมา ด้านนี้เป็นก็บ้านเกษียณนะคะ ด้านนี้สร้างเสร็จแล้วเนาะ ลมค่อนข้างดีตรงนี้นะคะ ลมดีเย็นสบายเลย พิกัดจะเป็นตำบลเขาพระนะคะอำเภอเมืองนครนายกเนาะ นี่ถนนกว้าง 6 เมตรนะคะ ดูระหว่างเสาไฟเป็นถนนสาธารณประโยชน์เนาะ ลงมาประมาณ 300 เมตรเนี่ยจะเป็นถนนหินคุกเนาะแต่ถนนเส้นหลักเขาขาดเนี่ยจะเป็นถนนลาดยางนะคะ พื้นที่กำลังดีนะคะ ปลูกบ้านสวนเนาะ ปลูกบ้านสวนเอาไว้พักผ่อน 2 ไร่นิดๆเศษๆนะคะ 2 ไร่ 54 วาเนาะ ก็ตกอยู่แล้วตกอยู่ 4,270,000 บาทนะคะ ถ้า ลูกค้าจองภายในเดือนมกรา68นะคะ เจ้าของลดให้เลย 200,000 บาทเลยนะคะ นี่รูปเป็นโปรโมชั่นของเจ้าของเนาะ บรรยากาศดีมากๆเลย ตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าจะดูพิกัดนะคะ จะใกล้กับมองดูเขาคาเฟ่นะคะ จะอยู่ละแวกเดียวกันเลย มองดูเขาคาเฟ่อยู่ด้านหน้าเนาะ แล้วก็วัดเขาทุเรียนวัดสีชมพูนะคะ ห่างจากที่ดินของเราประมาณ 1 กิโล ภูตะลึงคาเฟ่นะคะ เป็นจุดเช็คอินของ เขาพระนะคะ ประมาณ 1.5 กิโล อ่างเก็บน้ำห้วยปือนะคะ ห่างจากที่ดินของเราประมาณ 9 กิโล อ่างเก็บน้ำไทรทอง ห่างจากที่ดินของเรา 11 กิโล โรงพยาบาลนครนายกนะคะ โลตัสนครนายก ห่างจากที่ดินของเราประมาณ 10 กิโลนะคะ เขื่อนขุนด่านนะคะ ห่างจากที่ดินของเราประมาณ 19 กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ห่างจากที่ดินของเรา 80 กิโลนะคะ อันนี้เดินทางจากกรุงเทพมาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย นะคะ ถ้าจองภายในเดือนมกรา68เนี่ย ก็ราคาต่อตารางวาก็ไม่ถึง 5,000 บาทเนาะ เจ้าของลดให้ แต่ถ้าหลังจากนั้นก็เป็นราคาตารางวาละ 5,000 บาทนะคะ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนได้ทันทีนะคะ ค่าใช้จ่ายในการโอน เจ้าของออกให้เลยนะคะ เหมาะมากๆเลย ท่านอยาก จะมาใช้ชีวิตจังหวัดนครนายกนะคะ พื้นที่ตรงนี้ ห่างจากถนนเส้นหลักเขาพระวังลีนะคะ ก็ประมาณ 1 กิโลอะค่ะ ถนนเส้นนั้นก็จะมีร้านค้าร้านอาหารนะคะ มีของกินให้เลือกนะคะ หากลูกค้านะคะสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหลงได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากฟังไม่ทันนะคะ ลูกค้าสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ